จัดได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่ามีสารอาหารมากมายค่ะ บางท่านให้ฉายาว่า superfood ความหมายของ superfood คือเรียกว่าอาหารที่มีคุณค่าสูง มีปริมาณสารอาหารสูงมาก ช่วยบำรุงร่างกายไม่ว่าจะสร้างมวลกระดูก ป้องกันโรคเรื้อรัง บำรุงผิวพรรณ และก็ช่วยลดน้ำหนักค่ะ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยกรดโอเลอิก ซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว หรือมูฟาที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินเพียงอะโวคาโดครึ่งผลหรือหนึ่งในสี่ของลูกก็ช่วยให้การสลายไขมันได้แล้วค่ะ อะโวคาโดเดิมเป็นผลไม้ชนเผ่าพื้นเมืองในแถบเม็กซิโก แต่ปัจจุบันแพร่หลายทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ มีหลากหลายพันธุ์ บางพันธุ์ทนร้อนได้ บางพันธุ์ทนอากาศหนาวได้ เลือกได้ตามลักษณะที่เราจะนำไปปลูกเลยนะคะ อะโวคาโดเราจะกินผลสุกนะคะ เมื่อผลแก่จัดจะเป็นสีเขียว สุกก็จะออกคล้ำออกม่วงค่ะ แต่ละพันธุ์ก็มีลักษณะที่โดดเด่น บางพันธุ์ผิวเรียบ บางพันธุ์ผิวขรุขระ พันธุ์ที่นิยม คนนิยมรับประทานก็จะพันธุ์แฮส มาดูสารอาหารบ้างนะคะ ในร้อยกรัมให้พลังงาน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ไขมัน สิบห้ากรัม แล้วก็โซเดียม เจ็ด กรัม คาร์โบไฮเดรต เก้า กรัม ใยอาหาร เจ็ด กรัมค่ะ และโปรตีน สอง กรัมค่ะ นอกนั้นก็มีวิตามินเกลือแร่มากมายหลายชนิดเลยค่ะ รู้จักอะโวคาโดคร่าวๆแล้วนะคะ เรามาดูประโยชน์ที่สรุปเป็นข้อๆให้ง่ายต่อการจดจำค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ในอะโวคาโดมีพฤกษเคมีที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือที่เรียกว่าฟรีแรดิแคลจำนวนมากค่ะ สอง ชะลอความแก่ ในอะโวคาโดมีสารพฤกษเคมีที่บำรุงผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณสวยงาม และทำให้ดูอ่อนกว่าเยาว์ ลดริ้วรอยได้ค่ะ สาม ช่วยลดไขมันเลวในหลอดเลือด หรือลด แอล ดี แอล ในหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดมีสุขภาพหลอดเลือดที่ดีค่ะ เพราะในอะโวคาโดมีไขมันดีอยู่จำนวนมากทีเดียวค่ะ สี่ ช่วยบำรุงสายตา มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อดวงตา ลดการฝ้ามัว ลดการอักเสบของเยื่อบุตา ห้า ช่วยในระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น เพราะในอะโวคาโดมีใยอาหารอยู่จำนวนมาก ช่วยทำให้ระบบขับถ่าย แล้วก็ล้างสารพิษในร่างกายได้ดีขึ้น หก ลดการอักเสบของผิว ในอะโวคาโดมีน้ำมันดีหรือเรียกว่าน้ำมันบูฟ่า เจ็ด ทำให้ผิวผมและเล็บแข็งแรง ในอะโวคาโดมีสารอาหารที่มากมายและมีความจำเป็นต่อร่างกาย แปด ช่วยลดน้ำหนักตัว การรับประทานอะโวคาโดทำให้น้ำหนักตัวลดลง และระดับไขมันที่อยู่ในร่างกาย แอล ดี แอล ลดลง อะโวคาโดเมื่อดูจากราคาก็อาจจะสูงไปสักนิดนึง แต่ถ้าเทียบคุณค่าประโยชน์ที่เขามีให้ ก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ เพราะสารอาหารมากมายจริงๆ อย่าลืมหามารับประทานบ้างนะคะ จะทานผลสุกหรือจะนำมาประกอบอาหารเครื่องดื่มก็ได้หลากหลายทีเดียวค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ